สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับพงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้มาซ่อมรถ อ้าวไม่ใช่บรรลัยอิเล็กทรอนิกส์แล้วเป็นวันนี้กลายเป็นช่องบรรลัยยนต์ ซ่อมรถสักวัน ไม่ใช่นะครับเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็ก ของหลานของลูกหลานนะครับวันนี้ซ่อมให้หลานจริงแล้วผมมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องซ่อมรถเหมือนกันเนื่องจากผมซื้อรถเก่ามาทำนู่นทำนี่บ่อยเหลือเกินก็เลย ไหนๆก็ทำถ่ายคลิปลงเล่นนะครับชื่อช่องพงษ์ จินดาบรรลัยยนต์เผื่อท่านใดสนใจอยากติดตามนะครับทำเล่นนู่นนี่นั่นทำไปเยอะ ก็คือคันนี้ครับ สองคันมีแต่รถเก่าๆไปซื้อมานี่ขับมานี่ดังทุกอย่าง เสียงดังหมดทุกอย่าง ยกเว้นแตรกับวิทยุ ที่ไม่ดัง ก็ทำไปเยอะช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์ล้างปีกผีเสื้อเปลี่ยนเซ็นเซอร์ แมปเซ็นเซอร์ท่อไอเสียประเก็นท่อไอเสีย เยอะมากครับก็ท่านใดอยาก ติดตามก็ลองไปกดติดตามดูชื่อนี้แหละครับพงษ์ จินดาบรรลัยยนต์แค่ติดตามโดยบรรลัยยนต์โอเคครับนอกเรื่องเข้าเรื่องกันมาเช็คดูของหลานว่ามันเป็นยังไงสตาร์ทไม่ติด น้ำมันไม่มาหรือเปล่าไฟจุดระเบิดหัวเทียนไม่มี ไม่ใช่นะครับพวกนี้ไม่มีเครื่องยนต์เงียบกริบไม่หือไม่อือ ปิดเปิดยังไงก็ เงียบอันดับแรกผมจะเช็คเครื่องชาร์จก่อนนะครับว่าแปลง หกโวลต์ว่ามีไฟออกหรือเปล่าอ่านตามสเปค หกโวลต์ ดี ซี นะครับด้านในบวกด้านนอกลบ ก็ตั้งมิเตอร์ ดี ซี สิบโวลต์ตัว ลบก็จับด้านนอกหรือคีบด้านนอก ตั้งที่สิบโวลต์ อ่ามันมีนะครับมันมีสิบกว่าโวลต์ เพราะว่าเป็นโวลต์ลอยไม่มีโหลด มันมีถึงสิบสองโวลต์นุ่นครับอืม แสดงว่าตัวนี้ยังไม่พังไฟยังออก จากนั้นลองชาร์จดูครับที่ชาร์จนี่ก็อยู่ด้านหลัง เสียบตูดเลยครับครับตรงนี้ เดี๋ยวมีไฟ แอล อี ดี ดูซิจะติดหรือเปล่า อ้าวไฟติดครับไฟติดแล้ว ในขณะที่เสียบชาร์จอย่างนี้ถ้าถ้าเครื่องระบบยังดีนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูไม่ใช่สตาร์ทสิเปิดนะครับ ไม่มีเครื่องยนต์เงียบกริบไม่หือไม่อือ อืมเงียบเงียบเงียบ ที่ลองชาร์จดูนะครับไฟแดงสตาร์ทเครื่องไม่ติดไม่หือไม่อือเดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงดูเครื่องยนต์ไม่ใช่สิครับ มันไม่มีเครื่องยนต์ เปิดเบาะหักหรือยัง ข้างในก็จะมีนี่ครับด้านในก็จะมีแบตเตอรี่หกโวลต์หนึ่งลูกก็ไฟ แอล อี ดี ที่ขั้วก็ติดแล้ว ลองวัดที่แบตมีไหมอ่าแบตก็มีอยู่ประมาณ แปดเก้า โวลต์ประมาณ สิบ โวลต์ครับแล้วลองถอดดูถอดออกไม่มีไฟสักโวลต์แสดงว่าทิ้งไว้นานพอเราเสียบเข้า ไฟมานะครับสิบโวลต์แต่ทำไมถึงไม่ไม่ติดมันก็จะมีสวิตช์อยู่หนึ่งตัวครับเอ้ยไม่ใช่สวิตช์สิฟิวส์จากขั้วบวกนั่นเองไม่น่ามีปัญหานะครับ ฟิวส์ไม่ขาดครับคราวนี้ก็ตัวนี้เป็น เป็นอะไร ก็จะมีมอเตอร์เล็กๆหกโวลต์นะครับด้านใน คือตัวนี้แบตหกโวลต์มอเตอร์หกโวลต์ก็จะมีสวิตช์ ปิดเปิด สวิตช์เท้าไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าและตัวนี้ไม่รู้อะไร ตัวนี้น่าจะไฟนะครับ front light ไฟหน้าไฟอะไรล่ะ power ตัวนี้ จะต้องมีไฟมาแน่ๆแบตน่าจะเสื่อมแล้วครับเหมือน ลำโพงบลูทูธตัวก่อนที่ผมซ่อมไปคลิปก่อนนะครับวันนี้ วันนี้แบตเตอรี่มาถึงนะครับตัวนั้นส่วน charger มาถึงหลายวันแล้วตัวนี้คงได้สั่งแบตหกโวลต์กันอีก ก็ สายโดยปกติแล้วไฟจะต้องมาถึงมอเตอร์นะครับผมลองเช็คดูมีไฟมาไหม ผมก็จะลองเช็คสวิตช์นะครับระหว่างที่ชาร์จรอดูก็ต้องถอด คอนโซลนี้ออกครับ ถอดคอนโซลออก ผมถอดตัวนี้เพื่อจะเช็คดูสวิตช์ ไม่น่า ต้องถอดหมดนะครับคิดคิดดูก็แกะสวิตช์ออกมาวัดเลยก็ได้ไม่น่าโง่ แต่ก็โง่นะครับนี่ครับแกะแบบนี้ มันก็จะมีตัวล็อกอยู่ เดี๋ยวฝั่งนู้นแต่ก่อนที่จะวัดถ้า วัดความต้านทานควรจะถอดฟิวส์ออกก่อนตัวนี้ผมถอดเรียบร้อยนะครับนี่ครับแกะสวิตช์ แบบนี้ อะไรมาโวยวายข้างๆออกมาแล้ว จากนั้นลอง ทำการวัดดูสายจะตึงหน่อย ค่อยๆวัด มันเป็นสวิตช์แบบ สามทางนะครับ นี่ครับ ฉะนั้นเราก็จับขั้วกลางมองเห็นชัดหรือเปล่าตั้งมิเตอร์คูณหนึ่ง เหมือนวัดความต้านทานทั่วไป ขึ้นนะครับจะมองเห็นมิเตอร์หรือเปล่า ลองปิดดูอ่าใช้ได้ตัวล่าง สวิตช์ สวิตช์มันแปลกๆนะครับลองอีกด้านหนึ่งโอ้มัน มันขาดแล้วครับสายเขียวเล็กยังไงก็ต้องได้รื้ออยู่ดีเขียวเล็กๆขาดข้างในเห็นรังหนูแล้วโอ้มันต่อสลับแบบนี้เองเพื่อ ที่จะเป็นการสลับขั้วไปหามอเตอร์เป็นเดินหน้าถอยหลังนั่นเองครับ วิธีการง่ายๆวิธีการง่ายๆยังไงก็ต้องรื้อแล้วครับเพราะมันขาด โอเคครับ ดูครับด้านในรังหนู ไม่รู้มีงูด้วยหรือเปล่า ต้องเอาออกให้หมดก่อนครับเช็คดูสายทุกเส้น อย่างนี้ไม่ได้ กระจุยกระจาย อือหือ ขาดหมดครับ ถึงว่ามันไม่ทำงาน ถอดล้อออกเลยดีกว่า ดูครับ กระจุยกระจายดีเหลือเกินเครื่องเป่าก็พัง เหม็น ไม่รู้ดมทำไมก็จะไล่ต่อสายไฟที่ขาดกระจุยกระจายนะครับหลายเส้นพอสมควร ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับขึ้นแม่แรงด้วยซ่อมรถอันตรายต้องมั่นคงดูครับเศษ นู่นนะครับกวาดไปนู่นเยอะแยะ โอเคหลังจากขึ้นแมลงมั่นคงแล้วต่อไปก็ ต่อสายกันครับ สรุปแล้วเครื่องนี้นะครับ โดนหนูกัดสายมันไม่ทำงานเจ้าของก็เลยทิ้งไว้นะครับไม่ใช้งานไม่ชาร์จก็ทำให้แบตเสื่อมตามไปด้วย ตอนนี้ผมต่อสายเฉพาะตัวที่ ส่งมามอเตอร์ต่างๆนะครับสวิตช์ต่างๆคืนกลับหมดยังคงเหลือแค่สายไฟก็ค่อยๆต่อไปนะครับ เนี่ยผมจะลองกดสวิตช์เท้าให้ดูครับ นะครับปล่อย กด ปล่อย ก็คือไฟมาที่มอเตอร์แล้วแต่ไม่ได้เสียบถ้าเสียบมอเตอร์เข้าไป ไฟอยู่ประมาณหนึ่งโวลต์สองโวลต์ซึ่งไม่เดินนะครับแบตมันเสื่อมไม่มี ไม่มีกระแสพอที่จะไปขับมอเตอร์นะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอ สั่ง แบตเตอรี่หกโวลต์มาเปลี่ยนนะครับใน Lazada เห็นแวบๆหนึ่งร้อยบาทนะครับร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆก็ อาจจะทำอีกคลิปหรือไม่ก็ถ้ามาใส่แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็คง ไม่ได้ทำคลิป ให้ชมในช่วงที่ซ่อมเสร็จนะครับสรุปก็แค่เอาเศษขยะต่อสายไฟเดินสายไฟใหม่ เช็คสวิตช์นะครับแล้วก็ฉีดโซเน็กไล่ความชื้นไล่คราบสนิม ลองชาร์จทิ้งไว้ดูนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ฟื้นมีน้อยนะครับก็ ไม่พ้นต้องสั่งแบตเตอรี่นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ซ่อมรถยนต์รุ่นแรงนะครับ เครื่องยนต์ ห้าพัน แรงม้าเทอร์โบ นะครับ ก็มีข้อเสนอแนะสงสัยสอบถาม เพิ่มเติมนะครับทักทายรายงานตัวคอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับหรือติดตามอีกช่องด้วยนะครับพงษ์ จินดาบรรลัยยนต์ ทำ เล่นๆไหนๆก็ได้ทำ รถทำเครื่องยนต์นั่นนู่นนี่เล่นบ่อยๆก็เลยถ่ายคลิปลงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ